เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะว่าเล่นได้
มีคุณเอาห้าร้อยมาไหมเนี่ย
เอามาเอามา
เดี๋ยวรอรอใช้ตึกใหญ่ก็ได้เดี๋ยวตึกนี้เดี๋ยวผมใช้ป้อมปืนเคลียร์แล้วกัน
เออ โอเคโอเค โอ้โอ้
ช่วยผมยิงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกก่อน โอ้โหป้อมปืนป้อมปืน เออ ป้อมปืน คริสต์มาสจะไปสู้คริสมีเหรอว้ายใช่ คริสต์มาสจะสู้คริสมีได้ไงอ่ะ
คิดมีจะสู้ฮิตมีอัพผมเหรอ
เอ้ย เอาว่ะ
เฮ้ย
เอาว่ะเอ้ยอันนั้นอันนั้นต้องยอมอ่ะใครๆก็ต้องยอม ไม่ไม่ไม่ผมมาดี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 เออ เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะ กูรู้ละระเบิดใคร ไม่โดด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 ตัวไหนวะโดดแอดโดดแอด <laughs> ลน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 
รอไปทางป้อมปืน
บ๊ายบาย เฮ้ยไม่ล้มด้วยพี่แบบเออสามตัวหนึ่งนัดได้สามตัวสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจากไหนดิ